สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนักรบด่านเถื่อนทุกท่านนะครับ วันนี้ วันที่ 29 นะครับกุมภาพันธ์นะครับ 2567 นะฮะตรงนี้บริเวณนี้ก็ สถานี ตำรวจนะครับสบตำรวจเอ้ย <laughs> พูดผิด ตำรวจภูธรจังหวัดนะครับลพบุรีนะครับอยู่บริเวณนี้นะ สถานี นะภูธรจังหวัด ลพบุรี ครับ บริเวณนี้ วงเวียน นะครับบริเวณวงเวียนนะ เราจะไปดูนะ ในการปฏิบัติหน้าที่นะครับและ เข้าไปดูในการทำงานนะครับและเข้าไปเยี่ยมชมนะครับ ว่าจะมีแอปทำดีไหม ที่ลพบุรีนะครับ เข้าไปดู บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้เป็น ทางโค้งฮะ วงเวียนนะ ตรงนี้เป็นวงเวียนนะครับวงเวียนแล้วก็โค้งมานี่นะครับ โค้งมา นะ โค้งมา โค้งมาโค้งมา โค้งมาปั๊บ เราก็เจอ บอยแบนด์นะครับ หนุ่มบอยแบนด์1 2 3 4 5 5นายด้วยกัน นะครับ เห็นไหม ยืนอย่างนี้ฮะ หนุ่มบอยแบนด์ มีอยู่ประมาณ เห็นไหม มีอยู่5นายครับ5นาย เริ่มออกมาละ น่าจะเห็นผมนะ บริเวณนี้เป็นวงเวียนนะครับเป็นวงเวียนนะครับบริเวณทางโค้งมานะ โค้งมาปั๊บ เราก็เจอเจ้าที่ทันทีเลย นะครับ ผ่านมานะ ผ่านมาประสบพบเจอนะครับ แล้วก็นำเสนอ ในการปฏิบัติหน้าที่เนาะไม่ได้มีอคติแต่อย่างใดนะครับเราผ่านมาเอาเลิกแล้วผู้กอง เลิกก็เหรอ
พอดีผมจับคุณหาได้ครับมีอะไร
อ๋อจับผู้หาได้เหรอพี่
ครับผมก็ต้องเอาไปส่ง
อะไรบ้างพี่
ก็เป็นอาวุธมีดเป็นนักเรียนต้องให้ทางเสมารักษ์นั่นทางโรงเรียนฝ่ายปกครองก็
มันเป็นอาวุธมีดใช่ไหมพี่อ๋อของเด็กเรียนเหรอ
แล้วมาจากหน่วยไหน
ฮะ
มาจากที่ไหนครับ
ผมมาจากสมาคมนักรบด่านเถื่อนสรรสร้างสังคมครับ
อ๋อ
ครับผมเอามาคุยเนาะที่ชนะ
ไม่มีปัญหาไม่มีอย่าไม่ต้องอะไร
ชัยชนะเนาะ เรา นะ ป้ายไปไหนแล้วผู้กอง ป้ายไหนแล้ว ฮะ เมื่อกี้เห็นผมเดินมาอยู่ใช่ป่ะผู้กอง นะฮะเก็บละ นะครับพอดีผ่านมานะผ่านมาประสบพบเจอนะแล้วก็เข้ามาแวะเยี่ยมชมนะเมื่อกี้ผู้กองบอกว่า จับมีดได้นะครับแต่มีดลักษณะเป็นแบบไหนยังไม่รู้เราไม่เห็น น้องเขาพอดีไม่มี แผ่นป้ายทะเบียนนะครับน้องเขานะมีแผ่นป้ายทะเบียน รอสารวัตรนะ สารวัตรนะอยู่ด้านในนะครับ ผ่านมานะผ่านมาประสบพบเจอแล้วก็ เข้ามานะครับเอิญผมเดินอยู่ฝั่งนู้นนะครับผมเดินจากฝั่งนี้นะฮะฝั่งนู้นแล้วก็เดินข้ามมาไปตรงนู้นแล้วกลับมาอีกทีปั๊บ เก็บละ เก็บละเห็นไหมเก็บป้ายแล้วครับไม่มีป้าย ป้ายไว้บนนู้นละนู่น บนนู้นนะป้ายไว้บนนู้นละเห็นไหม บนฟุตบาทข้างล่างฟุตบาทนะครับติดกับสภ.นะครับสภ.เมืองนะครับลพบุรีบริเวณนู้นนะสภ.เมืองนะครับ ผ่านมานะ ผ่านมา ไม่ได้มีอคติหรอก ปล่อยอยู่พี่ปล่อยอยู่ ปล่อยท่านทำงานอยู่พอดีผ่านมาประสบพบเจอเนาะ ครับยืนอยู่บริเวณนี้นะแล้วก็เข้ามา รับชมนะครับ น้องเมื่อกี้ เป็นมีดอะไรไม่รู้นะแต่ผู้กองบอกมานะครับ ผ่านมานะผ่านมา หัวหน้าคอมเมนต์แบบสุภาพเด้อ เราผ่านมาประสบพบเจอนะฮะแล้วก็นำเสนอนะฮะในการปฏิบัติหน้าที่นะ ว่าท่านเองคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนหรือไม่นะครับ เพราะว่าการปฏิบัติหน้าที่แต่ละครั้งตัวข้าราชการเองนะครับ ตัวเจ้าตำรวจเองก็ คำนึงต้องควรคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนด้วยนะครับ เก็บซะละนะ ตรงนี้ อันนี้ไม่มีนะ ตรงนี้ไม่มี สงสัยแอปทำดีผมจะไม่เห็นแล้วของลพบุรีนะฮะแอปทำดี น่าคงจะไม่เห็น อันนี้ นะครับ เป็นน้องนักเรียนนะพี่ เป็นน้องนักเรียนนะพี่
ผมทราบครับ
จับ เหรอพี่มึงมาเหรอ
คุณเป็นใครอ่ะ
ผม เล็กครับเป็นประชาชนครับ
ฮะ
เป็นประชาชนครับ
อ๋อผมเป็นเจ้าที่ตำรวจ
ใช่ครับ
ครับผม
ถูกต้อง
ครับผม
ไม่ไว้ว่ากันอันนี้ผมก็สอบถามนะอันนี้คนนี้ของน้องเขาเนี่ยจับเรื่องอะไรพี่
คุณต้องเข้าไปดูข้างในนะครับเพราะว่าผมบอกไม่ได้หรอกเพราะเป็นสิทธิของเขา นะครับ
ไม่ใช่ขณะที่พี่จับกุมนะเป็นพี่เจ้าที่ภาครัฐพี่จับกุมเขาว่าพี่ต้องรู้ดีว่าจับกุมเรื่องอะไร
มันมีสาเหตุนะครับผมแต่ผมไม่จำเป็นต้องบอกคุณเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ของนั่นเป็นสิทธิของผู้ถูกจับกุมและมัน
แม่ผมไม่ถามผู้จับกุมครับผมถามเจ้าที่ผู้ปฏิบัติ
คุณก็ไปถามสิครับว่าเขาถูกจับกุมเรื่องอะไรนะครับผมนะครับ
เพราะว่าก่อนที่จะจับกุมเขาผู้ท่านเองต้องกล่าวหาเขาก่อนใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับผม
ถูกต้องไหมการที่ผมมาถามคุณเนี่ยมันถูกต้องไหม
ผมถามว่าคุณเป็นใครอ่ะ
ผมเป็นประชาชน
ประชาชนคุณไม่มีสิทธิ์ถามผม
อ้าวทำไมผมประชาชนมีสิทธิ์ถามอ่ะ
นะครับ คุณจะถามผมเรื่องอะไรเหรอคุณ
ท่าน กินภาษีของประชาชนอยู่ไหม
ผมก็เสียภาษีนะไม่ใช่ผมไม่เสียภาษี
แล้วท่านตอนนี้ท่านกินภาษีของประชาชนหรือไม่ การที่ประชาชนเข้ามาสอบถามท่านไม่ได้มีอะไรกับคตินะด้วยความเคารพผมไม่ได้มีความอคติกับท่านแต่การมาถามประชาชนเขาถามไม่ใช่ตอบแบบนี้
ผมไม่รู้แต่ผมก็มีเสีย ใช่ คุณสอบถามได้เข้าใจครับ คุณสอบถามได้แต่มัน
ท่านก็ตอบที่
ไม่ใช่หน้าที่ของคุณ มันไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่ผมจะต้องตอบคุณ
อ้าว
ใช่ไหมครับ
ประชาชนถามเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่ภาครัฐ
ใช
ผู้ปฏิบัตินี่สมควรจะตอบไม่ใช่ว่าเรื่องของผมไม่ใช่การที่ประชาชนเขาสงสัยคืบแข็งและสงสัยท่านก็สมควรที่จะตอบได้
่แต่ว่ามันนี่มัน
มันเป็นอะไรล่ะครับแค่ตอบอ๋อน้องเขาคดีจับเรื่องมีดครับจับเรื่องปืนจับอะไรก็ว่าไปสิใครจะว่าอะไรล่ะอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่นะครับผม
ไม่ใช่แล้วก็ตอบมา
มันไม่ได้เป็นสิทธิ์ที่จะต้องตอบให้คุณรู้บางสิ่งบางอย่างไม่ต้องตอบให้คุณรู้
อ้าวประชาชนสงสัยเขาถามได้ไหม
คุณต้องสายคุณต้องไปถามที่โรงพักเลยครับว่าเขาโดนคดีเรื่องอะไรแค่นั้นเอง้
อ้าว โอ ยมีอารมณ์ไปแล้ว
ไม่ได้มีอารมณ์ผมไม่ได้มีอารมณ์เลยนะครับ
ประชาชนเขาถามเนี่ยมันผิดตรงไหนล่ะนะครับ
คุณจะเอาไปถามที่โรงพักเลยครับ
ทำไม ผมว่าผมมาเย็นๆนะ เห็นปะ เวลาให้ผมก็เข้ามาแบบเย็นๆนะครับ เข้ามาสอบถามเจ้าที่นะฮะในการสอบถามเนี่ยสุดท้ายแล้วเจ้าที่ก็จะมีอารมณ์แบบนี้แล้วจะให้ผมอะ ยังไงอะ ผู้ท่านก็ว่าผมอีกว่าเนี่ยน้องเข้าด่านตรวจสอบด่านนะน้องใช้อารมณ์สิน้องนี่ดิเป็นไง นี่ครับหลักความเป็นจริงนะครับ เราไม่ได้สวยหรูในการลงด่านนะ ไม่ได้กวนตีนตำรวจนะครับไม่ได้ไปก่อความวุ่นวายตำรวจการที่ประชาชนเข้าไปสอบถามเนี่ย เจ้าที่ก็ตอบแค่นั้นนะจบใช่ไหมเคลือบแคลงสงสัย มันก็แค่นั้น พอรู้ว่าผมเดินมาเสร็จปั๊บรีบเก็บเลย จะรีบเก็บไปไหนอ่ะ ลพบุรีครับสภ.เมืองลพบุรีนะครับ จะรีบไปไหนอ่ะ พอมีนักรบด่านเถื่อนเข้ามาไล่เป็นไงล่ะสุดท้ายก็ไม่กล้าทำงานต่อ ก็เก็บ มันใช่ไหมอ่ะ